What do you feel like drawing today?
โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ มาเจอกันในยามดึกนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ก่อนนอนกันนะคะอ่ะ30 นาทีก่อนนอนไปอย่างรวดเร็ว วันนี้เราจะยังคงอยู่ที่ซาวเสียง able able นะคะคราวนี้นะคะจะไม่มีคำแปลให้นะ เราจะมาฝึกออกเสียงอย่างเดียวนะคะ ส่วนคำแปลให้ทุกคนไปเสิร์ชหาเอาด้วยตัวเองนะคะ ให้เราโฟกัสที่วิธีการอ่านคำศัพท์ของแต่ละตัวและรูปแบบการเขียนนะคะ แบ่งพยางค์อะไรประมาณนี้นะคะ เนาะอ่ะ พร้อมที่คำศัพท์แรกนะคะ คำนี้นะคะเราเจอแล้วนะคะในรอบที่แล้วเนอะแปลว่าน่ารักนะคะ
A.
D. R.
R. A. B.
L. E.
A.
I. I. L. I.
A.
B.
A.
K. B. L. E. L. E.
โอเคค่ะ มาสองคำแรกค่ะ <laughs> Do you remember คำแรกอ่านว่ายังไงเอ่ย อ่ะ เราได้เทคนิควิธีการอ่านมาแล้ว เราจะสังเกตว่าส่วนใหญ่ถ้าเห็น able อยู่ข้างหลังนะคะ ก็มักจะออกเสียงตัว A เป็นเสียงเออใช่ไหมคะ เสียงชวา able able นะคะ อ่ะพอได้คำศัพท์มาปุ๊บ ก็แยกพยางค์เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ไหมนะคะ จากนั้นก็ใส่เสียงสั้นเสียงยาว เราก็จะรู้ว่าตัวนี้เป็นเสียงอะไรคะ เออ ดอ เออ able adorable อ่านว่า adorable adorable คำนี้เราเคยอ่านมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ก็จำได้แม่นนะคะ <coughs> การฝึกการอ่านด้วยฟอนิกนะคะ คือการฝึกฝนนะคะ ฝึกอ่านสม่ำเสมอนะคะ เราก็จะเข้าใจว่า เอ้ย แต่ละตัวมันออกเสียงประมาณนี้นะคะ <laughs> เริ่มไม่มีเสียงแล้ว <laughs> สักครู่นะคะ เดี๋ยวเปิดคำศัพท์ก่อน เปิด dictionary ก่อน กำลังหมุนติ้วๆอยู่เลยนะคะ อ่ะคำนี้ก็เหมือนเดิม แยกพยางค์นะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ไหมอ่านตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมคำนี้ก็เหมือนจะเคยเห็นแล้วนะ คำนี้ก็เหมือนคุ้นๆ เหมือนเราเคยเห็นแล้วเหมือนกัน ใช่ไหมใช่ไหมลองฟังดูนะคะ เอาคำว่า able กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> เพราะว่ามันยังเยอะอยู่ มันมีคำที่ลงท้ายด้วย able เยอะมากนะคะ เราก็จะอ่านให้หมดเลยนะ มีกี่คำ <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ มาคำนี้นะคะ เราก็แยกประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 พยางค์นะคะ เน้นที่พยางค์ที่ 2 นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เน้นที่พยางค์ที่ 2 เหมือนกันนะ โอเค อ่ะ ทีนี้ก็ใส่เสียงสั้นเสียงยาวเข้าไปนะคะอ่ะพยางค์ที่1นะคะ ก็จะเน้นจะเป็นเสียงชวานะคะ สระตัวแรกนะ เป็นเออ เออ นะคะ ต่อไป pl e ตัวนี้ก็เป็นเสียงสั้นนะคะ pl e k plic applic applic แล้วก็เป็นเมื่อกี้เราแยกตัว c กับตัว a เนาะ ทีนี้มันไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ applicable ฟังเสียงค่ะ
Applicable.
Applicable
Applicable.
Applicable
Applicable.
Applicable applicable ทีนี้เสียงเขอมันก็จะไปลิงก์กับเสียงชวาเออนะคะ ก็เป็น applicable applicable เอาความหมายด้วยไหม ก็ดีเนาะจะได้ไม่ต้องไปเปิดใช่ไหมคะสามารถนำไปปรับใช้ได้ที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ โอเค อ่านว่า applicable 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 นะคะ อ่ะ อีกรอบนึงค่ะ เออ Applicable, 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 affecting or relating to a person or thing สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะลองดูนะ อ่ะ ลองฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ Adorable, adorable, adorable a อ่ะ มันเขียนไม่ได้ Applicable, applicable, applicable เห็นไหมคะ อ่านได้แล้วนะคะ ตบมือนะคะ อ้าว ไปข้อต่อไป อ่ะ เห็นไหม ยากไหม ไม่
Ooh, I love drawing.
เหมือนกับหัวข้อที่ตั้งไว้เลย อ่านคำศัพท์ง่ายๆก่อนนอนนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีก่อนนอนใช่ไหม <laughs> อ่ะ คำต่อไปค่ะ let's go ตื่นเลยใช่ไหม ตื่นเลยใช่ไหม อ้าว ค้าง <laughs> มือถือบอกว่าค้าง ยินดีต้อนรับ
Khan Academy Kids.
ฝึกอ่านออกเสียงสะกดคำคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย able กันนะคะ ภาค2ภาค2able ภาค2นะ <laughs> ภาคแรกจบไปแล้วอันนี้ภาค2นะคะ มาต่อภาค2นะ ลองดูซิ
What do you feel like drawing today?
ต่อไป คำนี้นะคะ มาจากคำว่า consider consider บวกกับคำว่า able ค่ะ ใส่เข้าไป
R.
อ๋อ
N.
ออกเสียงตามนะคะ อุ๊ย กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ <laughs> พระอาจารย์ส่งของขวัญให้ <laughs> เจ้าค่ะ <laughs> ต่อไปค่ะ ต่อไป หนูไม่รู้มีใครมา <laughs> แล้วก็ต่อไปเป็นเสียง e นะคะ
I.
ต่อไป d
D.
ต่อไป er
E.
ใช่ค่ะ consider consider
R.
แล้วก็บวกกับคำว่า able นะคะ
A. B. I. L. E.
ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็แยกพยางค์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะคะ ไปทีละคำนะคะ ดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันยาวนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเขียนก่อนนะคะ ฟังเสียงนะคะ
Considerable.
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 Consider consider considerable <laughs> นะคะ
Considerable.
เวลาอ่านก็เป็น considerable considerable นะคะ เน้นที่พยางค์ที่2นะคะ sit ตัวนี้เป็นเสียงชวา <coughs> ตรงนี้เป็นเสียงชวานะคะ k e n con s e d sit d e sit แล้วก็ e e r ออกเสียง e นะคะ e ต่อไปเสียงตัว a ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นเสียง e นะคะ considerable considerable large or of notice noticeable and noticeable noticeable importance large or of noticeable noticeable <laughs> noticeable importance ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดูความหมายภาษาไทยก่อนนะคะ ก็คือค่อนข้างมากนะคะ great ค่อนข้างมากนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้นะ ไม่แน่ใจว่ามีความหมายอย่างอื่นอีกไหมนะคะ It means much, many, great, important, major, key โอ้เยอะมากเลยนะคะ เป็นกอบเป็นกำก็ได้นะคะ แปลว่าค่อนข้างใหญ่ ค่อนข้างมาก น่าพิจารณา น่านับถือ จำนวนมาก จำนวนไม่น้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เวลาอ่านก็เหมือนเดิมนะคะ again ลองอีกครั้งหนึ่งค่ะ con sit er considerable considerable โอเคนะคะ ไปคำต่อไปนะคะ เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะคะ
E.
เป็นตัว y ค่ะ
U.
ก็จะออกเสียงเป็น ably ably ใช่ไหม <laughs> ใช่เปล่า ably หรือ ably ไปลองดูนะว่าจะออกเสียงว่าอะไร ably หรือ ably เอ๊ะงงๆอยู่นะตัว y เนี่ย ออกเสียงว่าอะไรนะ เสียง e นะคะ
Considerably.
ก็เป็นเปลี่ยนเสียงนิดเดียวนะคะ ก็เป็นเสียงจาก bowl ใช่ไหม bowl ก็เป็น ably ably เวลาที่เราเจอคำศัพท์ลงท้ายด้วย a b l y จะออกเสียงว่า ably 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 ตัว a เป็นเสียงชวาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัว y ตัวนี้เป็นเสียง long e แต่ว่าเวลาอ่านก็จะเหลือ e นิดเดียวนะคะ ably ably นะคะ ก็จะเหลือ e นะ คล้ายๆ short i considerably considerably <laughs> ไม่ถูกไหม
Considerably.
considerably
Considerably.
<laughs> พูดไม่ได้ considerably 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 ไม่ได้คำว่า bly <laughs> ไม่ค่อยถนัดคำว่า bly นะคะ
Considerably.
Considerably considerably ประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ใส่เสียงเข้าไป con อันนี้เสียงชวานะคะ k e n con เน้นที่พยางค์ที่สองเหมือนเดิมค่ะ s e d sid er consider e bly อันนี้เป็นเสียงสั้น เสียงยาว e considerably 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 ประมาณนี้นะคะ <laughs> ไปดูความหมายกันนะคะ ก็ it mean too large เหมือนเดิมนะคะ too large noticeable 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 or important degree ก็อย่างมากเป็น adverb นะคะ โอเคค่ะ ผ่านไป ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะ ถ้าเห็น A B L Y ก็เป็น ably ably ได้เลยนะคะทุกคน นะคะคำต่อ ไป
Ooh, I love drawing.
ตื่นไหม <laughs> อ่านก่อนนอนตื่นไหม <laughs> ตื่นไหมคะ <laughs> ไม่ตื่นนะ ง่วงไหม
R.
เอาอีกสักนิดนึง ให้ได้10คำนะคะ วันนี้เอาสัก10คำก็พอนะคะ มันเยอะ จริงๆก็อยากอ่านให้หมด ชอบอ่าน
Ooh.
แค่10คำก็พอ เดี๋ยวจะนอนดึกเกินไปนะคะ เดี๋ยวสมองเราจะล้าแล้ว
E.
จำไม่ได้ เอาไปวันละ10 <laughs> ก็จะเติม toler แล้วก็บวกกับ able ไปนะคะ
R.
B.
O.
E.
เหมือนเดิมเวลาที่เราเจอ able ก็ออกเสียงว่าอะไรคะ able able อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ปะอ่านว่าอะไรคะ เธอ โท โทไหม <laughs> โทไหมคะ โทหรือว่าทอ ลองดูนะคะ ฟังเสียงนะคะ อ๋อแสดงว่าแยกผิดแล้ว ทีนี้เราก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 1 2 3 4 เน้นที่พยางค์ที่ 1แบบนี้นะคะ
Tolerably, tolerably.
Tolerable, tolerably, <laughs> tolerably.
Tolerably.
เอาผิดคำ ลืมโบ โบ คนละคำ เติม e เติม e เติม e คนละคำ คนละคำ ขออภัยค่ะ
Tolerable.
Tolerable, tolerable เอ้ย tolerable, tolerable.
Tolerable, tolerable.
ช้าๆนะคะ t o u อันนี้นะคะ พยางค์ที่ 1 นะคะ t o u tall tall er ค่ะ er er เสียงยาว a ค่ะ เอ เอ เสียงชวาค่ะ b e u b ทีนี้ก็ tolerable
Tolerable.
ทีนี้ก็พูดให้เร็วขึ้นนะคะ tolerable <laughs> tolerable ใช่ไหม <laughs> tolerable ประมาณนั้นนะคะ tolerable able able
Tolerable, tolerable.
ค่อยๆเรียนแบบนะคะ
Tolerable. Tolerable.
Tolerable.
Tolerable.
Tolerable ประมาณนี้นะคะ tolerable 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 ประมาณนี้ค่ะ able ทีนี้ก็เปลี่ยนตัว e เป็นตัว y นะคะ ก็เป็น bly เห็นไหมนะคะ อุ้ยไม่ทันได้แปลความหมายเลย To limit, agree or quite นะคะ เติมตัว y เข้าไป อุ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> เอาใหม่ค่ะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวแปลความหมายให้ก่อนนะ แปลด้วยไหม แปลเนาะ อยากรู้เหมือนกันค่ะ ก็เลยสามารถทนได้ is mean to able to be burn ใช่ไหม burn To be อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อนนะคะ born
Born.
To be born able to be born or endured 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 อ่านว่าไงเดี๋ยวขอแปลฟังเสียงก่อนนะคะ
Endured.
Endured <laughs> ลืมur ออกเสียงendured แปลว่าอดทนนะคะ <laughs> able to be born or endured สามารถทนได้นะคะ โอเค เอาใหม่นะคะ T O U tall E E b tolerable tolerable เห็นไหมคะ ถ้าเราพูดบ่อยๆ ซ้ำๆ มันก็จะเริ่มแบบคล่องขึ้นนะคะ It means able to be borne or endured เห็นไหม สามารถทนได้ เย้ พรุ่งนี้ลืมความหมายแล้ว <laughs> นะ เราไม่ได้มาท่องนะ เราไม่ได้มาท่องคำศัพท์นะ แต่ว่าเรามาฝึกอ่านคำศัพท์เฉยๆนะคะ ว่า อ๋อ ถ้าเราเจอคำนี้เวลาอ่าน อ่านแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ท่องนะ เราแค่ฝึกอ่านเฉยๆนะคะ วันนี้อาจจะจำไม่ได้ แต่วันพอคราวต่อไปเราเจอในหนังสือ ในบทความหรือในอะไรที่เราเจอเราก็จะใช้วิธีการนี้นะคะ ในการสะกดแล้วก็ออกเสียงออกมา พูดมันออกมานั่นเอง พอเราใช้บ่อยๆเราก็ไปเรียนรู้ว่ามันแต่ละคำน่ะมันใช้ยังไงนะคะ ทีนี้ก็เปลี่ยนตัว e เป็นตัว
E
y นะคะ
Y.
เปลี่ยนตัว e เป็นตัว y ค่ะ ก็จะกลายเป็น ably อย่างที่บอกนะคะ ลืมใส่ตัว y เข้าไป ฟังเสียงค่ะ
Tolerably.
Tolerably
Tolerably.
Tolerably ค่อยๆพูดเสียงย่อยเขาช้าๆ ชัดๆก่อนนะคะ Tolerably แล้วค่อยลิงก์เสียงกันเป็น tolerably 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 ทั้งตัว R ทั้งตัว L นะคะ ดูปากตัวเองนะคะ ห่อปากห่อลิ้นกับกระดกลิ้นแตะฟันบนใช่ไหมสลับกันไปเลยนะคะ ทั้งมีทั้ง R ทั้ง L นะคะ สนุกมาก <laughs> Toler tolerably tolerably <laughs> ได้ไหม ได้ไหมคะ tolerably ตัวนี้เป็นเสียง e นะคะ แล้วก็เบาๆ e นะคะ ก็ to a limited agree or quite ไม่มีความหมายให้ เดี๋ยวไปแปลดูซิ หมายถึง อย่างสามารถทนได้นะคะอย่างสามารถทนได้เขาว่างี้นะ ดีพอใช้ได้ อย่างสามารถทนได้ อย่างที่สามารถทนได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วกันในวันนี้ คือคำว่า อุ๊ยเอาสองคำดีกว่า change change ทุกคนคะเขียนคำว่า change แล้วก็บวกกับคำว่า able ลงไปนะคะ ก็จะได้คำว่า changeable มันคือคำว่า change ที่แปลว่าอะไรคะ เปลี่ยนหรือว่าแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ มาบวกกับคำว่า able นะคะ คำนี้ก็คือเขียนปกติเลยนะคะ แล้วก็บวก able ลงไป ไม่มีการตัดหรือว่าเพิ่มหรือว่าลบอะไรนะคะ เขียนปกติเลย แล้วก็ออกเสียงเป็น
Changeable.
Changeable
Changeable.
Changeable
Changeable.
Changeable เหมือนเดิมใช่ไหมคะ เวลาที่เราเห็น able มันจะถูกลดเสียงเป็น able able นะคะ เสียงตัว g มาบวกกับเอก็เป็น j jable jable แค่นี้เองเลยนะคะ เจ้าค่ะพระอาจารย์นะคะ ใช่แล้วหนูลืมเขียน <laughs> โอเค มาค่ะ เขียนได้ไหมคะ chain
R.
อุ๊ย ได้เวลานอน โอเค นะคะคำสุดท้ายก็ได้ มันโดนเตือนแล้ว คำนี้คำสุดท้ายแล้วกันนะคะ มาค่ะ ใส่มาเลย อย่างที่พระอาจารย์พูดไป
N. G.
คำว่า change
E.
ปกติเลยค่ะ เขียนเหมือนปกติเลย แล้วก็เติมคำว่า able ลงไป
R.
B.
O.
แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว e นะคะ
E.
เหมือนเดิมนะ แล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ น่าจะตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ ฟึบอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เน้นที่พยางค์ที่1จากนั้นใส่เสียงสั้นเสียงยาวให้กับคำศัพท์ คำนี้จะเป็นเสียง long a ก็ใส่ขีดยาวเข้าไปตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเสียงชวา ส่วนตัวนี้เป็น silent ไม่ออกเสียงนะคะ ก็เป็น chain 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 j able อุ้ยสามพยางค์เนี่ย มันก็ต้องเป็นงี้ใช่ไหม ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะ changeable ฟังเสียงเขาใหม่
Changeable.
Changeable <laughs> ไม่ changeable อ่านง่ายๆทำไมนางลืม changeable นะคะ ch a n chain j e j b e u changeable changeable often changing often changing นะคะโอเค นี่คือความหมายของมันนะคะ อุ้ยกำลังสนุกเลยโอเค ที่เปลี่ยนแปลงได้นะคะโอเคค่ะป่ะ พอแล้ว ประมาณนี้นะคะเป็นไงบ้างคะ How do you feel? <laughs> You got it? อ่านอีกรอบนึงค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไร อุ้ยเมื่อกี้ผ่านไปแล้ว อ่านว่าอะไรนะ <laughs> ลืม อ้าว มีใครลืมบ้าง 59 <laughs> เออตัวเลขมันมาจากไหนไม่ทราบเจ้าค่ะพระอาจารย์ <laughs> นะคะอันนี้อ่านว่าไงนะคะ tall er label tolerable tolerable chain ก็เจอ changeable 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 วันนี้เท่านี้นะคะ ฝากไว้นะคะเมื่อกี้เราลืมไปว่าอันนี้มันเป็น ly ใช่ไหม ก็เป็น tall er bly tolerably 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 นะคะ sorry ประมาณนี้นะคะ Good night นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ กับลาเจ้าค่ะพระอาจารย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฝึกอ่านออกเสียง able และ ably ด้วยกันในคืนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปค่ะ Have a nice dream. Bye bye ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ มาฝึกกันใหม่นะคะ